เรื่องราวเริ่มที่ชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อ ไอ้เก่ง เก่ง เป็นคนรูปร่างหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ ตัวดำมะเมื่อม แถมฐานะก็ยากจน แต่ดันไปมีหัวใจที่ใฝ่สูง เก่ง ไปแอบหลงรักน้องฟ้า ดาวมหาวิทยาลัยผู้แสนสวย เรียบร้อย เรียนเก่ง เป็นที่หมายปองของหนุ่มๆทั้งคณะ แน่นอนครับ ดอกฟ้ากับหมาวัด มันเป็นไปไม่ได้ เก่ง พยายามตามจีบ แต่ก็โดนเพื่อนๆของฟ้ากีดกัน โดนมองด้วยสายตาดูถูกเหยียดหยาม จนเก่งเก็บกด กลายเป็นความแค้นผสมความใคร่ ในเมื่อกูจีบดีๆไม่เอา มึงก็ต้องเจอกับของดี ทางลัดสู่ขุมนรก เก่ง ดันด้นเดินทางข้ามจังหวัด ไปหาหมอผีเขมรที่มีชื่อเสียงในวงการมืด แกควักเงินเก็บก้อนสุดท้าย แลกกับขวดแก้วใบจิ๋ว ภายในบรรจุของเหลวสีเหลืองขุ่นๆ มีกลิ่นหอมเอียนเอียนชวนคลื่นไส้ หมอผีกำชับเสียงเข้มว่า น้ำมันพรายขวดนี้ แรงมาก มึงดีดใส่ใคร มันจะรักมึงหลงมึงจนโงหัวไม่ขึ้น แต่จำไว้ ของพวกนี้มันหิว มึงต้องเลี้ยงมันให้ดี อย่าให้มันอด ถ้ามันอดเมื่อไหร่ มันจะกินเจ้าของ เก่งรับคำแบบขอไปที คิดแต่ว่าขอให้ได้น้องฟ้ามาครอง อะไรก็ยอมทั้งนั้น วันรุ่งขึ้น เก่งไปดักรอน้องฟ้าที่ป้ายรถเมล์อาศัยจังหวะเดินสวนกัน เก่งดีดน้ำมันพรายใส่ที่แขนเสื้อของน้องฟ้า วินาทีนั้น น้องฟ้าชะงักกึก เธอยืนนิ่งไปชั่วครู่ เหมือนหุ่นยนต์ที่ถูกปิดสวิตช์แล้วเธอก็ค่อยๆหันกลับมามองไอ้เก่ง สายตาที่เคยรังเกียจ เปลี่ยนเป็นสายตาที่หวานเชื่อมและว่างเปล่า เธอเดินเข้ามากวงแองไอ้เก่ง แล้วพูดว่า พี่เก่ง ฟ้าอยากอยู่กับพี่ วันนั้น น้องฟ้าเก็บเสื้อผ้าหนีตามไอ้เก่งมาอยู่ที่ห้องเช่ารูหนู ทิ้งการเรียน ทิ้งพ่อแม่ ตัดขาดจากโลกภายนอก เก่งมีความสุขมาก เหมือนขึ้นสวรรค์ ได้ครอบครองหญิงสาวที่ตัวเองฝันถึงทุกคืน โดยไม่รู้เลยว่า นรกกำลังคืบคลานเข้ามา เมื่อพรายเริ่มหิว ผ่านไปได้แค่สามวัน ความเปลี่ยนแปลงเริ่มเกิดขึ้น น้องฟ้าเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆ จากคนที่เคยพูดจาไพเราะ เริ่มเงียบขรึม นั่งเหม่อลอยมองเพดานทั้งวัน ผิวขาวอมชมพู เริ่มซีดเผือดเหมือนศพ ตัวเย็นเฉียบ และเริ่มมีกลิ่นสาบสางออกมาจากตัว แม้จะอาบน้ำยังไงกลิ่นก็ไม่หาย คืนหนึ่ง เก่งสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงกุกกักในครัว แจ๊บ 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 เสียงเหมือนคนกำลังเคี้ยวอะไรอย่างๆอยู่ด้วยความหมู่มาม เก่งเดินย่องไปดู ภาพที่เห็นทำให้เข่าอ่อน น้องฟ้ากำลังนั่งยองๆอยู่หน้าตู้เย็น ในมือถือก้อนเนื้อหมูดิบและตับสดๆที่เก่งซื้อมาทำกับข้าว เธอกัดกินเนื้อมันๆนั้นเข้าไปทั้งก้อน เลือดสีแดงสดไหลย้อยลงมาตามมุมปาก ในตาที่หันมามองเก่ง ไม่ใช่ในตาสีดำปกติ แต่มันขวางและแดงก่ำเหมือนสัตว์ป่า ฟ้า ทำอะไรน่ะ เก่งร้องถามด้วยความตกใจ น้องฟ้าหรือสิ่งที่สิงอยู่ในร่าง แสยะยิ้ม เสียงที่ตอบกลับมาไม่ใช่เสียงหวานๆของน้องฟ้า แต่เป็นเสียงแหบห้าวของผู้หญิงแก่ๆ กูหิว มึงไม่เอาอะไรมาเซ่นกู กูเลยต้องหากินเอง เก่งลนลาน จะวิ่งหนี แต่น้องฟ้ากระโจนเข้าใส่ด้วยความเร็วผิดมนุษย์ เธอจับเก่งกดลงกับพื้น แรงบีบที่คอเก่งมหาศาลเหมือนคีมเหล็ก เล็บจิกเข้าไปในเนื้อจนเลือดสาด มึงอยากได้กูนักไม่ใช่หรอ อยู่กับกูสิ ให้กูกินสิ เก่งดิ้นสุดชีวิต คว้าพระเครื่องที่หัวนอนมาฟาดใส่หน้าผากเธอ กรีด เสียงร้องโหยหวนดังลั่นห้อง ร่างของน้องฟ้ากระเด็นถอยหลังไป เก่งอาศัยจังหวะนั้นถีบประตูห้องวิ่งหนีตายออกมาอย่างไม่คิดชีวิต ทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง บทสรุปของรักของหวง หลังจากคืนนั้น เก่งหนีไปบวชหน้าไฟ ไม่กล้ากลับไปที่ห้องเช่านั้นอีกเลย กลายเป็นคนเสียสติ หวาดระแวง กลัวเงาตัวเอง ส่วนน้องฟ้า ตำรวจไปพบเธอนอนสลบไสลอยู่ในห้อง สภาพผอมโซเหมือนคนขาดสารอาหารมาแรมเดือน เมื่อตื่นขึ้นมา เธอจำอะไรไม่ได้เลย เหมือนความทรงจำช่วงนั้นหายไป แต่สิ่งที่ติดตัวเธอไปตลอดชีวิต คืออาการทางจิต และรอยแผลเป็นตามตัวที่เธอทำร้ายตัวเองตอนถูกผีสิง สรุปทิ้งท้าย ท่านผู้ฟังครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักคือสิ่งที่สวยงามที่สุด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณพยายามจะครอบครองมันด้วยวิธีสกปรก สิ่งที่คุณจะได้มา มันไม่ใช่หัวใจของคนรักหรอกครับ แต่มันคือหายนะและปีศาจที่จะตามหลอกหลอนคุณไปจนวันตาย สำหรับค่ำคืนนี้ ขอให้ทุกท่านสมหวังในความรักที่บริสุทธิ์ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ